สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะจะเรียนรู้ในเรื่องของรู้จักคำนำเรื่องบทที่เก้านะคะ นักเรียนเตรียมหนังสือพาทีม เตรียมไว้เลยนะคะ แล้วเปิดบทที่เก้านะคะ วันนี้เราจะฝึกอ่านและเขียนกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะคำแรกนะคะคำว่าเกาะนะคะ คำที่สอง ขวาง คำต่อไปนะคะ ขี่ ต้นไม้ แผ่แม่เบี้ย ฝน ป่า ตก แกว่ง ถนน ลาก อ่ะวันนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ งู ขอ เพื่อ ฝ่าย อีก ถึง ยืน ถูก สอง เลื้อย เกือบ เงียบ ล้ม กัด กับ หัน นั่น เร็ว ช่วย ด้วย หนัก จู่จู่ สีดำ อะไร ตกใจ ตัวแข็ง เพื่อนบ้าน ตลอด น่ากลัว ทางลัด ทั้งหมด น่าสงสาร พลายมะค่า พลายมะปิน